สวัสดีจ้า มากับหมานเลยพี่น้อง พ้อเห็ดปวก มาเก็บน้องเงิน เก็บ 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 แม่เตรียมให้ โอ้ย พี่ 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 พี่น้อง
มามีใหญ่มาก
เก็บเลยค่ะ อ่ะ เก็บน้องเงิน ถึงอยู่บ่ลูก
ยังบ่ถึง
ถึงบ่ เดี๋ยวแม่พาไปเก็บตรงนั้น ถือกะต่ามา ปาด มากะดวงดีเลยพี่น้อง นี่ อุ้ย กำลังพอดีแซ่บเลย อ่ะ เก็บ เก็บ จ้า เออ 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 เขาฟังพุ้นบ่มีบ่ลูก
เขาเกี่ยวมุ่นเบิดเลย
โอ้ย เขาเก็บแล้วติซั่นเนาะ อันนี้มันเหลือเขาเก็บบ่ลูก
เขาบ่เห็น
มา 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 อ่ะ เก็บ เก็บ
แม่ เดี๋ยวเราหาต่อก่อน
เออ เลาะก่อน เห็ดอันนี้มันออกเป็นสายตัวเห็ดปวกเขาดอกพี่น้อง หมานนำเขาละเด้อนี่ ได้เก็บนำเขาอยู่จ้า พี่พี่ อุ้ย ออกเป็นสายไปเลย อ่ะ น้องเงินมาเก็บ มาเก็บ มา นี่ ฮะ เดี๋ยวจิ้มมาให้ลูกก่อน ขออภัยเด้อ มันหย่อนยิกๆ พี่น้อง ลูกสาวก็อยากเก็บ ฮะ น้ำ ไปแม่เก็บเองอะ โอ้ย สะออนนะพี่น้อง ได้เก็บเห็ดปวกนำเขาละจ้า ว่ามันสิบ่ได้กินนำเขาปีนี้
ตัวนี้เมื่อวานนะเปื่อยหมดเลย ตัวนี้เป็นเปื่อย
เฒ่าไวจะได้เห็ดปวก นี่ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง เหมือนต้นไม้ต้นตอกไปละจ้า โอ้ย ปาด ดอกมันงาม
แม่จ๋า แม่จ๋า นี่
เออ เออ ว่างั้น นี่ เออ มาจ้า มา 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 มาเก็บเห็ดปวกนำกันจ้า บ่ เบิดแล้วบ่ทั้งพุ่น โอ้ย พี่ เหลือแต่ดอกมันพี่น้อง
แม่เขาเคลียร์จนมุ่นเลย
บ่
เคลียร์แบบบ่ให้มันเกิดเลยอะ ไม่เห็น
โอ้ย ออกไปพุ้นเขาเจ้าว่าเก็บเบิดพี่น้อง เหลือเขาตัวนี้ จ้า คลิปนี้ก็นี่ ผลงานที่ได้นี่ เดี๋ยวหาต่อก่อนพี่น้อง นี่ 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 กำลังได้ออหนึ่งจ้าพี่น้อง หาต่อก่อนเด้อจ้าเด้อ